เอ้ยลองมองย้อนกลับไปดูสิครับ นี่คืออะไร ถือปากกาไวท์บอร์ดขึ้นมา ปากกาธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะลืมไปแล้ว แต่ถ้าใครเป็นคนทำงานในยุค 90 ผมเชื่อว่าปากกาด้ามนี้เนี่ยคือสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siang Sathornน้ำ ช่องที่จะพาคุณย้อนกลับไปฟังเรื่องเล่าจากอดีต เรื่องเล่าที่อาจจะน้ำเน่าไปบ้าง แต่รับรองว่าสะท้อนความจริง แล้ววันนี้ครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของปากกาไวท์บอร์ดด้ามเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนวิถีออฟฟิศไปตลอดกาล ก่อนหน้านี้การประชุมในออฟฟิศมันเป็นยังไงครับจำภาพห้องประชุมที่เหม็นอับได้ไหม ทุกครั้งที่จะประชุมทีก็ต้องหอบหิ้วกระดานดำอันหนักอึ้ง หรือกระดานฟลิปชาร์ตที่เขียนแล้วต้องฉีกออกทีละแผ่น แถมฝุ่นชอล์กนี่ก็ฟุ้งเต็มห้องไปหมด จะเขียนก็ลำบาก จะลบก็เหนื่อย บางที่ก็เขียนผิดแล้วลบไม่ได้อีก มันเป็นความวุ่นวายที่แท้จริง ผมยังจำได้ว่าวันไหนต้องพรีเซนต์งานทีไรนะ กลับบ้านไปต้องล้างหน้าล้างตาเป็นสิบสิบรอบ เพราะฝุ่นชอล์กมันเข้าตา แล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่ออฟฟิศได้นวัตกรรมใหม่ที่ทำให้ทุกคนต้องอ้าปากค้าง มันคือไวท์บอร์ดครับ กระดานสีขาวเรียบๆที่ดูสะอาดสะอ้าน ดูแพง และที่สำคัญมันมาพร้อมกับปากกาที่มีน้ำหมึกสีสดใส พวกเราทุกคนมองเจ้ากระดานสีขาวนี้ ด้วยสายตาแบบนี่มันอะไรกัน ด้วยความสงสัยและตื่นเต้น มันเป็นความรู้สึกเหมือนได้เห็นของเล่นชิ้นใหม่ที่อยากลองเล่น ใจจะขาด วันแรกที่ได้ลองใช้ โอ้โห มันคือการปฏิวัติชัดๆ การเขียนมันลื่นไหลมาก ไม่ต้องออกแรงกดเยอะ สีก็สดใส คมชัด และที่สำคัญมันลบได้ ลบได้แบบสะอาดหมดจด ไม่มีร่องรอย พวกเราตื่นเต้นกันมากครับ ลองเขียนนู่นเขียนนี่กันเต็มไปหมด บางคนก็ลองลบแล้วเขียนใหม่ซ้ำๆ เหมือนเป็นเด็กที่เพิ่งได้เจอของเล่นใหม่ มันเหมือนมีเวทมนต์อยู่ในมือ และที่สำคัญคือมันไม่เลอะมือ ไม่ต้องกลัวเปื้อนเสื้อเชิ้ตสีขาวอีกแล้ว แล้วหลังจากนั้นไวท์บอร์ดก็กลายเป็นศูนย์กลางของออฟฟิศ ทุกการประชุม ทุกการระดมสมอง ต้องเริ่มที่ไวท์บอร์ด เราใช้มันวางแผนงาน วาดไอเดีย ออกแบบโปรเจกต์ใหม่ๆ มันไม่ใช่แค่กระดานครับ มันคือผืนผ้าใบแห่งความคิดสร้างสรรค์ เราจะเห็นรอยหมึกสีแดง สีน้ำเงิน สีดำ เต็มไปหมด บางทีก็เขียนติดกันเป็นอาทิตย์ไม่ลบ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพรวมของงาน มันเป็นแหล่งรวมพลังงานและความร่วมมือที่แท้จริง แต่แล้วเรื่องราวดราม่าก็เกิดขึ้นจำได้ไหมครับ ปากกาไวท์บอร์ดก็มีวันหมด วันไหนที่ปากกาที่ใช้ประจำมันแห้ง มันคือวิกฤต มันเหมือนดาบที่หักกลางสมรภูมิ ทุกคนจะรีบวิ่งไปหาปากกาด้ามใหม่ แต่บางทีก็ไม่มี แล้วการประชุมก็ต้องหยุดชะงัก บางคนก็พยายามเอาปากกาไปจุ่มน้ำ เอาไปเขย่า เอาไปทำทุกวิถีทาง เพื่อให้มันกลับมาเขียนได้อีกครั้ง
มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนมองหน้ากันแบบ เอาไงดีวะเนี่ย
ความสำคัญของปากกาไวท์บอร์ดในยุคนั้นเนี่ย มันเทียบเท่ากับทองคำเลยนะ ใครที่ได้ครอบครองปากกาไวท์บอร์ดด้ามใหม่ คือผู้ชนะ ผมจำได้ว่าบางทีเวลาปากกาหมดนะ ทุกคนจะเริ่มสอดส่องว่าใครซ่อนปากกาไว้ที่ไหน บางคนก็จะมีปากกาส่วนตัว ที่เอาไว้ในลิ้นชักและห้ามใครแตะ มันกลายเป็นสมบัติอันล้ำค่าในออฟฟิศ และการได้ปากกาใหม่มาใช้เนี่ย มันคือความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ยิ่งใหญ่ในแต่ละวันเลยครับ และสิ่งที่ปากกาไวท์บอร์ดสร้างขึ้นมา ไม่ใช่แค่การทำงานที่ดีขึ้นครับ แต่มันสร้างความสัมพันธ์ด้วย เวลาที่เราอยู่รวมกันหน้าไวท์บอร์ด เราได้คุยกันมากขึ้น ได้เห็นไอเดียของกันและกัน เราได้ล้อเลียนลายมือของเพื่อนร่วมงาน ได้วาดรูปการ์ตูนล้อเลียนเจ้านาย มันคือพื้นที่ที่ทำให้เราได้เป็นตัวเอง ได้แสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์และอารมณ์ขัน มันคือศูนย์รวมของความผูกพันในออฟฟิศอย่างแท้จริง เวลาผ่านไป เทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ ทุกวันนี้เรามี iPad มี stylus มีโปรแกรมพรีเซนต์งานที่ล้ำสมัย เราไม่จำเป็นต้องยืนล้อมวงกันหน้าไวท์บอร์ดอีกแล้ว หลายออฟฟิศก็อาจจะไม่มีไวท์บอร์ดแล้วด้วยซ้ำ แต่ถ้าใครที่ทันยุคนั้น ผมเชื่อว่าคุณยังจำความรู้สึกตอนที่ได้จับปากกาไวท์บอร์ดด้ามนั้นได้มันไม่ใช่แค่ปากกา แต่มันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวชีวิตของเรา เรื่องราวของการเติบโต การเรียนรู้ และการทำงานที่ผูกพันกัน มันเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความทรงจำ และนั่นแหละครับ คือเรื่องราวของปากกาไวท์บอร์ดด้ามนั้น ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะช่วยสะท้อนความทรงจำดีๆ ในอดีตของใครหลายคนได้ แล้วคุณล่ะครับ มีเรื่องราวอะไรกับปากกาไวท์บอร์ดในตำนานด้ามนี้ไหม หรือมีเรื่องราวเกี่ยวกับออฟฟิศยุค 90 ที่อยากเล่าให้ฟังบ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Siang Sathornน้ำของเราไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาสะท้อนให้ฟังอีก รอติดตามกันได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ